กลับมานะครับ
ครับ
วันนี้ สิบเก้า กันยายนที่จริงก็ตรงกับครบรอบ หก ปีเหตุการณ์รัฐประหารพอดีนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็บังเอิญวันนี้ก็มีการ ประกาศแต่งตั้งนายทหารนะครับโดยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมาแล้วนะครับ ในราชกิจจานุเบกษาทั้งหมด แปดร้อยสิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับตำแหน่งสำคัญสำคัญในกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับที่หลายฝ่ายจับตาเนี่ยก็เป็นไปตามคาดเลยนะฮะ
ครับ
ปลัดกระทรวงกลาโหมก็คือพลเอกธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธิน ก็ขยับจากผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกขึ้นเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับก็แทนพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกรัฐมนตรีเนี่ยมีคำสั่งย้ายไปช่วยราชการนะครับ ส่วนพลเอกชาตรีทัตตินะครับรองปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ ไปเป็นจเรทหารทั่วไปสำนักงานรัฐมนตรีพันเอกอธิวุฒิเขียนวิจิตรเป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วก็มีพลเอกนิพันธ์ขออภัยพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะครับ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกลาโหมเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็มีตำแหน่งอื่นๆนะฮะอย่างตำแหน่งที่น่าสนใจตำแหน่งหนึ่งก็คือพลอากาศเอก ประจินจันตองนี่นะครับก็ขยับขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ แปดร้อยสิบเอ็ด ตำแหน่งนะฮะ
ตรงเป๊ะเลยปลัดก็คือใช่เลย
ครับ ใช่เลย
นะฮะธนงศักดิ์เลยนะฮะท่านพลเอกธนงศักดิ์นะครับ
ครับ ครับ